สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง DA ขายที่ดินนะคะ วันนี้นะคะเราพาทุกท่านนะคะมาดูรีวิวที่ดิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวานะคะ อยู่ในซอยสัมพันธ์คลองแปดนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ พิกัดที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับอาธัญบุรีนะคะ อยู่ใกล้กับโลตัสรังสิตคลองเจ็ดนะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็จะมีเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวานะคะ เป็นพื้นที่สีม่วงนะคะ เหมาะทำโกดังโรงงานนะคะ ที่ดินหันหน้าทิศตะวันตกนะคะ หน้ากว้างประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะคะ ลึกประมาณ สิบเก้าจุดสอง เมตรค่ะ ติดถนนลาดยางสาธารณะนะคะ ถนนกว้าง หก เมตรนะคะ แล้วก็มีท่อระบายน้ำหน้าที่ดินด้วยนะคะ ปัจจุบันเป็นที่ดินเปล่านะคะ ยังไม่ได้ถมนะคะ ราคาทั้งแปลงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนบาทเท่านั้นนะคะ โฉนดปลอดวาระพร้อมโอนเลยนะคะ ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อ DA ขายที่ดินได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หก เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า นะคะ หรือจะแอดไลน์ตามเบอร์ก็ได้นะคะ DA ขายที่ดินยินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ